มี หนังสิมี มี ถามครู่นี่ มีอยู่บ่เฮ้ย อ่า ผู้บริสุทธิ์จะดูเลขเนาะปักเด้งเนาะ อ่าป้าปักเด้งตัวคือหุ่นดีแท้ บ่ โอ้ยปักเด้งเอ้ย อ่ะ ได้หรือยังคะเอามาเลยนะแล้วเอาใบเกรดนะคะเอาเฉพาะใบเกรดขอใบเกรดอย่างเดียวนะคะคุณกิ๊ก ขอใบเกรดอย่างเดียวเพราะจะให้ผู้ปกครองเห็นเกรดทีนี้มาโสเลกันเลย มื่อนี้อยู่ไหนอยู่แล้วเนาะ เพราะว่าไปอย่างคือเงามันเริ่มมีเกรดแล้วไงเด็กหน่อยมหนึ่งถึงมสองนะ จะเห็นเกรดหนึ่งปีว่าลูกเราเรียนได้ไข่มากี่ตัวไอ้กี่ใบ ได้รับหัวมาจากเสา นะ ได้ตัวแซดเลขสองมาจากตู ได้นกบินมาจากตูนกบินก็คือเกรดสาม แล้วก็ได้สี่จากตู ผู้ปกครองไม่ต้องถามลูกทีนี้ดูด้วยกันเลยแล้วให้ถามกันณบัดนี้ใครที่มีปัญหาคู่คะจะแก้ศูนย์รอบมสแบบไหนให้ถามเดี๋ยวนี้คือนี่คือประชุมผู้ปกครองนักเรียนชั้นมสองเลยนะคะไม่เกี่ยวกับที่พูดเบื้องต้นแล้วนะคะอันนี้คือเราเหมือนกับเราประชุมกันเลย เห็นละเอาว่าให้ยายเบิ้งอ่ะ ผู้ชายนักเรียนแถวนี้โลกไปเอาเกรดบานี้เอาเบิ้งบานี้ บาชิตาเอาให้อ้ายเบิ้ง เบิ้งเอาเด้อเกรดบานี้ยายเบิ้ง สงสัยให้ถามคู่เลยทุกคนเลย เห็นแล้วบอกมีเลขศูนย์อยู่บอก อ้าววิธีการเบิ้งไม่มีจะเป็นเบิ้งเป็นบ่บุ๊ ขอโมเมนยกตัวอย่าง <laughs> บ่ได้ว่ายกตัวอย่างนะ โอ้ยมันเรียนดีอยู่ได้บักจอยนี่ผู้ใหญ่ซิดหน่อย นะมันมีแต่เลขหนึ่งกับเลขสามหนึ่งสองสามเลขสี่มันว่าเทอมนี้ผมยังสิเอา เทอมนี้ผมว่าเอาเทอมสี่นะครับเด้อผมฝากไว้ก่อนเทอมหน้าผมจะเอาเทอมนี้ละ อ่าให้ดูเกรดเด็กตรงไหนนะคะอ้าวผู้ปกครองดูนะคะช่องสุดท้ายก็จะเป็นชื่อครูผู้สอนไอ้เบื้องช่องสุดท้ายแล้วละ ชื่อครูผู้สอนเกรดให้ดูช่องถัดเข้ามาช่องนี้เลย อ่า ช่องนี้นะคะช่องที่สองนับจากขอบเข้ามาถ้าได้ดูช่องนี้นะคะ อ่ะช่องสุดท้ายนี้เป็นชื่อครูผู้สอน ช่องที่ ขยับเข้ามาช่องที่สองจากช่องสุดท้ายนั่นแหละคือเกรด ท่านอย่าไปดูช่องที่สามช่องที่สามเหมือนกันหมดเพราะเป็นหน่วยกิตทอกันวัดปาดลูกเขาก็เรียนทอมูผมว่าเบิ่งผิดต้องนะคะ อ่ะ ตอนนี้ใครที่ได้มาแล้วดูนะคะ ลูกท่านจะสอบตกมีอยู่สามตัว ช่องที่สองนี่เบิ่งไว้เด้อตัวที่หนึ่งที่ที่มีปัญหาเด้อ รอเรือ บ่แม่นรอเรือไปไปนะปอกเด้ง